ครับอืมอืม
เขตที่รับสมัครไม่ได้เราเสนอว่าคุณย้ายที่สมัครไหมล่ะก็ไม่เอา
ครับ
แต่นะครับไปลงคะแนนก็ไม่เอาคือไม่เอาสักอย่าง
อืมอืมอืม ครับ ครับ
บอกที่จริงมาตราผมไม่อยากได้กฎหมายเลือกตั้งก็สามารถที่จะขอกำลังทหารตำรวจมาช่วยได้ท่านก็ไม่ทำมีหนังสือไปถึงกกตเขตว่าอย่าไปใช้ที่ทหารที่ตำรวจนะ
อืม ครับ
ในการรับสมัครนะให้หลีกเลี่ยง
ครับ
ดูเหตุผลคุณมาจากเหตุผลเขาบอกว่ากลัวจะเกิดอันตรายประชาชนผมอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจไปว่าอะไรแปลว่าในค่ายทหารมันมีคลังแสงอยู่
อืม ครับ
โอ้ไปโน่นนะโอ
อืมอื้มอืม
คิดเรื่องจริงๆคุณประจักษ์
ครับคือคือเป็นการไปไปวิตกไปวิตกเหตุการณ์ที่มันยังไม่เกิดขึ้นหรือเปล่าอาจารย์หรือว่ายังไง
ผมก็เลยเดาว่าทั้งหมดนี่ เออ ถูกครับ
ครับ อืมอืมครับเพราะฉะนั้นผมสรุปอย่างนี้อาจารย์ฟังจากอาจารย์พูดก็คือว่า
อ่า อ่า ก็ ครับ
วันเลือกตั้งเนี่ยกำหนดก็คือวันที่สองกุมภาพันธ์อันนี้มันเลื่อนไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ว่าวันที่ไปลงคะแนนเสียงเนี่ยถ้ามันมีปัญหาเนี่ยก็ให้กกตอาศัยอำนาจของกกตเนี่ยประกาศ
มันเลื่อนไม่ได้ อ่า ถูกเลื่อนมาลงคะแนน
เลื่อนวันวันลงคะแนน
ครับ
เป็นเป็นเป็นบางบางหน่วยบางเขตเลือกตั้งใช่ไหมอาจารย์ไม่ใช่เลื่อนวันเลือกตั้งออกไป
ได้ทำได้อยู่แล้ว
อืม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 
ทำได้อยู่แล้วโดยอำนาจกกตเอง
ครับ ครับครับครับ
แต่เนี่ยนะท่านอยากจะลบยกเลิกวันที่สอง
อืมอืมอืม
แล้วก็ไปกำหนดวันเลือกตั้งใหม่อีกสามสี่เดือนข้างหน้า
ครับ
นะ
ครับ
สามสี่เดือนข้างหน้าหวังว่ามีมีอะไรซ่อนอยู่ผมเดาว่าเพื่อให้ประชาธิปัตย์ไม่กลับมาลง
อ๋อ ก็คือคือคือมีมีนัยยะ
โอ้ใช่เปล่าล่ะ ก็วันนี้นะ
มีนัยยะที่ที่แอบแฝงอยู่อ่าอ่าอ่า
มีนัยยะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ครับครับ
กกตเนี่ยนะพูดเสนอเรื่องมายังรัฐบาลหลายหนอยากให้เลื่อนให้เลื่อนการเลือกตั้งผมก็เคยบอกนายกว่าถามกลับไปสิครับ
ครับ อืม ครับ
กกตถ้าเลื่อนไปเนี่ยประชาธิปัตย์จะลงไหมล่ะ
อืม
เออ
ครับ
ก็ไม่เห็นไปถามประชาธิปัตย์เลยก็ถามผมทำไมที่ลงเลือกตั้งอยู่แล้ว
อืม <laughs>
ที่คนที่ไม่เลือกไม่ลงน่ะทำไมไม่ไปถามเขาล่ะ
เออ ครับแทนที่จะไปถามประชาธิปัตย์ก็กลับมามามาซักที่ทางรัฐบาลอยู่นี่แหละ
ถ้าไปถามประชาธิปัตย์บอกโอ้ ถูก เออก็ถ้าสมมติประชาธิปัตย์นะบอกว่าผมเปลี่ยนใจแล้วจะมาลงเลือกตั้งแล้วอ้าวก็มาคุยกันต่อถ้าจะเลื่อนจะเลื่อนได้ยังไง
อืมอืมอืม ครับ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ข้อกฎหมาย
ครับถ้าถ้าประชาธิปัตย์ถ้าประชาธิปัตย์สนใจจะมาลงเลือกตั้งเนี่ยทางทางทางซีกของรัฐบาลหรือเพื่อไทยเนี่ยพร้อมไหมอาจารย์ในการที่จะขยับ
อ่า ครับ อ่า
เรื่อง
ผมผมว่าเขาอินแล้วค่อยมาดูว่าข้อกฎหมายนี่จะทำยังไง
ครับ
มาดูกันมาทีหลัง
อ่า
เอานี่ก่อน
ครับครับครับอ่ะ
เออครับ
อ่ะเอาละอาจารย์เอาเท่านี้ก่อนอาจารย์ขอบพระคุณอาจารย์นะครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับ
ครับ อืม ยินดีครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับดรพีรพันธ์ ผาลุสุขนะฮะนี่ อาจารย์บอกว่ายังเป็นรัฐมนตรีอยู่นะคือผมไปอ่านจากสิ่งที่อาจารย์พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยคือพ้นจากตำแหน่งไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแต่ว่าก็ต้องปฏิบัติหน้าที่นะฮะผมก็เลยใช้คำนำหน้าว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ทั้งนายกรัฐมนตรีรวมไปจนกระทั่งถึงรัฐมนตรีว่าการนะครับก็ใช้คำว่าปฏิบัติหน้าที่นายกปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีนะครับแต่ว่าดรพีรพันธ์บอกไม่ใช่เป็นรัฐมนตรีเต็มตัวอ้าวก็ก็เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเต็มตัวก็ก็เป็นอีก ความเห็นหนึ่งในฐานะที่เป็นนักกฎหมายแล้วก็เราพักกันครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาครับ